เต็มคาราเบลแห้งเนาะ แต่ละคัน โอ้นอยู่คนกันยังยังอยู่คันหนึ่ง ท้ายสุดชุดท้ายเนาะ
เห็นขอบคุณอ่ะมันสิแบน TikTok
อันนี้เต็มที่แล้วบ่นี่
ทางมันน้อยแค่ใหญ่กว่านี้ใส่เบิดส่งเลย
มีแหนบข้างในเนาะเพิ่นว่า แต่ละคันเต็มคาราเบล